สวัสดีครับ เจอกันกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับ กับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามยิงปืนภูไพลินนะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้ทดลองนะครับ เจ้าตัว Glock สี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็น ปืน Glock ที่ใช้กระสุนขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้า Glock สี่สิบสี่ ตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เจ้า Glock สี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ เป็นปืนที่มีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกันกับ Glock สิบเก้า Gen ห้า มากๆเลยนะครับ แต่เพียงแต่เจ้า Glock สี่สิบสี่ นี้ใช้กระสุนขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ แม็กกาซีนนะครับสามารถบรรจุได้ สิบ นัดนะครับ ลำกล้องมีขนาด สี่จุดศูนย์สอง นิ้วนะครับ น้ำหนักตัวปืนเปล่าๆนะครับ โดยไม่รวมแม็กกาซีนอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบแปด กรัมนะครับ บวกแม็กกาซีนแล้วนะครับ ยังไม่บรรจุกระสุนอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า กรัม และบรรจุกระสุน สิบ นัดนะครับ ใส่เข้าไปในตัวปืนจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า กรัมนะครับ ปืน Glock สี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ ทำงานเหมือน Glock ทั่วไปเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ใช้ระบบไกแบบ Safe Action นะครับ รูปร่างหน้าตานะครับของ Glock สี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ ก็จะเปรียบเสมือน Glock สิบเก้า Gen ห้า เลยนะครับ อ่า ก็จะมี ด้ามนะครับ ที่คล้ายๆกันนะครับ แล้ว ตัวสไลด์นะครับ ด้านบนนี้จะเป็นโพลิเมอร์นะครับ ส่วนตัวร่องที่ใช้สไลด์นะครับ ร่องสไลด์ที่ประกบกับเฟรมตัวนี้จะเป็นโลหะนะครับ จะเป็นเหล็ก ด้านหน้ามี front serration นะครับ ด้านหลังก็มี serration กันลื่นให้เช่นกันครับ ส่วนศูนย์นะครับ ศูนย์หลังนี่เป็นศูนย์ตัว U ศูนย์หน้าเป็น dot สีขาวนะครับ สำหรับตัวปืนนะครับ ความยาวตลอดตัวปืนตลอดแนวสไลด์ตลอดแนวลำกล้องนะครับ อยู่ที่ หกจุดแปดห้า นิ้วนะครับ หกจุดแปดห้า นิ้ว มีความหนาของด้ามนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก นิ้วครับ สไลด์ หนาอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วพอดิบพอดีนะครับ สไลด์หนาอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วพอดิบพอดี ความสูงนะครับ รวมแมกกาซีนนะครับ จาก ศูนย์หลังมายันแมกกาซีนเลยนะครับ อ่า ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สี่ นิ้วพอดีนะครับ สำหรับมิติตัวปืนนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่น่าใช้งานนะครับ สำหรับผู้เริ่มต้น เนื่องจากกระสุนที่ราคาไม่แพง เหมาะสำหรับผู้เริ่มและก็ยิงสันทนาการมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวได้ไงเราไปลองดูการทดสอบปืนกันเลยนะครับ
ต่อไปนะครับให้พ่อบ้านหน้าหนวดน้องเสร่วมทดสอบนะครับปืน Glock สี่สิบสี่นะระยะประมาณสักเจ็ดหลานะครับเป้าทางซ้ายมือ ผู้ยิงพร้อมนะครับ ครับผมบรรจุกระสุน พร้อมแล้ว เริ่มยิง ยิงจบปืนปลอดภัยนะครับปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ค้างสไลด์ อ่าดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ มา ชุดที่หนึ่ง อ่าโอเคครับ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ อยู่ในประมาณนี้ นะ กลุ่มดีนะครับ กลุ่มดีมาก นะน้องเส ครับผมมาชุดที่หนึ่งนะครับ ใช้ลูก เอส แอนด์ บี นะครับห้านัดนะดูเรื่องของกลุ่มกระสุนแล้วก็การทำงานของตัวปืนว่าลูกซ้อมแบบนี้ติดขัดไหมนะครับ พร้อมนะครับ glock สี่สิบสี่นะครับ ยิงจบนะครับปืนปลอดภัยนะครับเคลียร์ปืน ลองมาดูที่กลุ่มกระสุนนะครับชุดแรกก่อนนะเป็นการยิงครั้งแรกของปืนกระบอกนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือชุดที่หนึ่งของผมนะครับอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับแต่ก็ยังอยู่ใกล้ๆกันอยู่นะเดี๋ยวผมจะขอซ้ำนะครับอีกห้านัดนะครับไปที่เดิม นะไปที่เดิมอันนี้คือชุดแรกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่เรียงกันเลย นะถือว่าแรง recoil เนี่ยเบานะครับแล้วก็นุ่มนวลมากๆนะเดี๋ยวขอชุดหนึ่งนะครับอีกแม็กหนึ่งนะอีกห้านัดนะครับโอเค ต่อนะครับเป็นชุดที่สองนะครับตัว glock สี่สิบสี่นะครับขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะซ้ำที่เดิมนะครับเป้าเดิม พร้อมครับ ไป ยิงจบนะครับปืนปลอดภัยนะดูเรื่องของการทำงานนะครับผมอาจจะยิงเร่งไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ดูเรื่องของการทำงานเนี่ยก็รู้สึกว่า smooth ดีนะครับไม่ติดขัดแต่อย่างใดอ่ะมาดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ อ่า ชุดที่สองเนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้ปานีตมากนะครับ ดูเรื่องของการทำงานของตัวปืนด้วยนะก็ถือว่า อ่าประมาณนี้นะครับ อยู่ในวงที่น่าพอใจ ต่อไปนะครับคิวทดสอบของน้องเต้นะครับ เรียกว่ามือปั้นกลุ่มของผมนะมือปืนของผมเลยนะครับ กับ Glock สี่สิบสี่ ผู้ยิงพร้อม เริ่มยิง ระยะยิงเจ็ดหลานะครับโดยประมาณ ยิงจบปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ค้างสไลด์เข้าซองนะครับ โอเค ไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ ว้าว นี่จะเป็นคนที่ยิงได้ยอดเยี่ยมที่สุดนะน้องเต้นะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่แหละนะ มือทำกลุ่มกระสุนของผมนะครับ นี่ โชว์นะครับนิดหนึ่ง สุดยอดนะครับ ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะเต็มที่นะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งกลุ่มดีมากนะอันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกของน้องเต้เป็นไงฮะความรู้สึกเป็นการยิง
คือ recoil เนี่ยค่อนข้างที่จะเบาครับ
เบามาก
เบายิงนุ่มเลยแต่ว่าน่าจะเป็นเพราะปืนใหม่ที่ไกเนี่ยค่อนข้างแข็งอย่างที่พี่เสบอก
อืม
ไกจะค่อนข้างหนักนิดหนึ่งแต่ว่าโดยรวมแล้ว
ครับผม
พอ
ถือว่าแม่นยำมาก
ใช่ครับพอมันทดแทนกันเนี่ยไกที่หนักแต่ว่าแรง recoil ที่เบาทำให้เราไม่สู้ปืนมาก
อืมได้ครับ
ไม่ไม่สู้ปืนมากใช่
โอ้โห ยอดเยี่ยมนะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวให้น้องเต้ยืดระยะไป สิบ เมตรดูนะครับ กับเป้านี้
ได้ครับที่เป้านี้
อ่า โอเค ครับผม
ขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับ ยืดระยะออกมาที่ สิบ เมตร กับ Glock สี่สิบสี่ ผู้ยิงพร้อม
พร้อมครับ
เริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน เก็บปืนเข้าซองนะครับ ปืนปลอดภัย มาดูกลุ่มกระสุนที่ระยะ สิบ เมตรกันนะครับ ของน้องเต้นะ ว้าว ไม่ต่างมากนะครับ นี่เลย โอ้ ยิงได้ดีมากเลยฮะ น้องเต้ อันนี้คือระยะ เจ็ด หลานะครับ นี่คือ สิบ เมตรนะ กลุ่มถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ดี นะ glock สี่สิบสี่นะครับมีความแม่นยำเนาะ
แม่นยำมากแม่นยำมาก
มากๆครับบอกเลยว่ามากๆนะครับกับคนที่ยิงปืนเก่งๆนะครับเหมือนน้องเต้เนี่ยก็ถือว่า ถือว่ารีดความสามารถของตัวปืนเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะยิงทดสอบนะครับเรื่องของการทำงานของตัวปืนนะว่ายิงแบบเร็วๆเยอะๆเนี่ยมันจะติดขัดบ้างไหมนะครับขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปนะครับเป็นการตรวจสอบการทำงานของตัวปืนโดยพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับน้องเส นะแม็กสิบนัดผู้ยิงพร้อม เริ่มยิง เปลี่ยนแม็ก อีกสิบนัดนะครับชุดแรกผ่าน เริ่มยิง ผ่านนะครับทั้งหมดยี่สิบนัดผ่านฉลุยนะการทำงานก็สมบูรณ์แบบนะครับถือว่าสมบูรณ์แบบเลย นะครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นการ challenge กันนะครับสี่คนนะมีผมมีน้องเสน้องเต้แล้วก็พี่มานะนะครับพอดีว่าท่านมาที่ภูไพลินนะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับนะในช่อง YouTube นะครับก็มาร่วมทดสอบด้วยนะครับโอเคหนึ่งนัดหนึ่งเป้านะวัดกันไปเลยไม่มีซ่อมนะครับโดนก็โดนไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าร่วมสนุกกันเดี๋ยวผมจะเปิดก่อน ถ้าโดนคนอื่นกดดันหมดนะแต่ถ้าไม่โดนก็สบายตัวนะครับมาพร้อม สุดสนามนะครับไปเลย นัดเดียว
อ้าวโดน
อ่าโดนนะครับที่เหลือกดดันแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะฮะต่อไปเดี๋ยวให้พี่มานะมาเลยนะครับมาร่วมทดสอบกัน ต่อไปพี่มานะนะครับผู้ร่วมทดสอบของเรานะครับผู้ยิงพร้อม
พร้อม
เริ่มยิง เยี่ยมนะครับโอเคเกือบโดนนะครับพี่มานะเคลียร์ปืนนะครับปลดแมกกาซีนปืนปลอดภัยนะครับก็ถือว่าร่วมทดสอบกันนะครับสนุกสนุกนะ ต่อไปนะครับคิวของพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับนี่ผมซูมไว้นะครับนี่ตรงนี้ ก็จะยิงระยะสุดสนามนะครับกับ glock สี่สิบสี่ผู้ยิงพร้อม
พร้อมครับ
เริ่มยิง โดนนะครับรอดตัวไปนะครับ <laughs> ทีนี้น้องเต้กดดันนะฮะโอเค
เต้นี่
ต่อไปนะครับคิวของน้องเต้ยิงสุดสนามนะครับ ผู้ยิงพร้อม
พร้อมครับ
เริ่มยิง ไม่พลาดนะครับยอดเยี่ยม โดนนะครับ เรียบร้อย
ครับ ก็ยิงจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้าตัว Glock สี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่องจานบอง ช่องดูซีรีส์กัน และคุณอุเทนที่ให้การสนับสนุนปืนในการรีวิวในครั้งนี้ และร้านกฤษณะและร้านในเครือที่ไม่ได้กล่าวมานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ